ยื่นคำขาดมิ้นต์ชาลิดารัก สิบสอง ปีจะได้เป็นสะใภ้โบนันซ่าไหม เผยเรื่องความรักกับหนุ่มภูผาเตชะณรงค์ว่าเกือบเลิก จนตัวเองเศร้าจนปอดฉีก นางเอกมิ้นต์ชาลิดาร่วมงานเกิดขึ้นนานมากแล้วค่ะสมัยพี่ผาไปบวช แล้วเขาก็อินในพระธรรมมากๆ พอสึกออกมาเขาก็หายจากหนูไปเลย ห่างกันไปสี่เดือนได้ ไม่ได้มาบอกอะไรเลย ตอนนั้นเราก็ตกใจว่าฉันทำอะไรผิด แล้วกลับมาทบทวนตัวเองก็มีการคุยกับพี่น้อง เขาก็บอกว่าไม่น่าจะเป็นอะไร ยังบังคับพี่น้องทำวัดเช้าวัดเย็น นอนเร็วๆออกมาก็ใส่ชุดขาว ยังติดอยู่กับความสบายใจตรงนั้น สิ่งที่ทำให้เราป่วยเพราะเราคิดมากเรื่องเขา พอเราเครียดมันก็เลยกินไม่ลงและทำให้เราผอมลง ตัวเราเป็นคนช่วงตัวยาวมันก็ยืด เลยเกิดจากที่ปอดยืดตามตัวไม่ไหวเพราะว่าผอมเร็วปอดเลยฉีก แต่ฉีกไม่เยอะประมาณห้าเซน หายใจก็เจ็บ หัวเราะก็ไม่ได้ คุยกับใครเยอะก็ไม่ได้ รักษาอะไรไม่ได้ ต้องปล่อยให้ร่างกายสมานเอง เพราะไม่ได้ฉีกถึงขั้นต้องเย็บ แต่ว่ามันส่งทำให้ไปดำน้ำไม่ได้ กลายเป็นคนที่ปอดเซนซิทีฟ ช่วงนั้นต้องงดรับละครบู๊ไปหนึ่งปี ตอนนี้ไปตรวจมาปอดก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หลังจากนั้นได้เคลียร์กันไหม ได้คุย เขาบอกว่าไม่ได้มีอะไร ถ้ามีโอกาสได้บวชก็อยากบวชอีก หนูก็หือ สิบสอง ปีแล้วนะ ถ้าบวชอาจจะบวชตลอดชีวิตไปเลยก็ได้ แต่ไม่เป็นไร อะไรจะเกิดก็เกิด แค่แซวเขาเล่นๆว่าถ้าเกิดมาทิ้งฉันตอนที่คบกันมา สิบสอง ปีเนี่ย โบนันซ่า เขารู้ว่าสาเหตุที่เราเป็นเพราะเขาไม่ได้มีอะไรปลอบใจ ไม่มีของขวัญ แต่ตอนนั้นคุณพ่อเขาก็น่ารักดูแลค่ารักษาให้ สิบสอง ปีแล้วกดดันไหมคำนี้ ไม่ได้กดดัน เพราะมิ้นเป็นคนที่ใช้ชีวิตเรื่อยๆ เป็นยังไงก็เป็นไม่ได้คาดหวัง ผู้ใหญ่ถามไหม ถามเยอะมาก ใครเจอก็ถามครอบครัวเขาก็ถามเยอะมาก แต่หลายคนก็มองว่าสะใภ้โบนันซ่ายังไงก็ไม่หลุดไปจากนี้ เพราะเราสนิทกับคุณพ่อของภูผามาก ตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่ภูผาอยู่เขาใหญ่มีอะไรคุณพ่อจะโทรมาหามากกว่า พี่ผาก็ไม่รู้ว่าคุยกับสัตว์แล้วสบายใจมากกว่าคุยกับมิ้นหรือเปล่า ไม่น้อยใจนะ ไม่น้อยใจเลยชินแล้วอย่างที่บอกแต่ละคนก็โฟกัสอยู่ที่งาน เราก็โฟกัสงานเรา เขาก็โฟกัสงานเขา